แล้วแล้วก็อันนี้นี่กำลังถ่ายเลยนะต่อต่อเลยนะครับ
ไอ้ที่ ยายอยู่ที่สนามนู้น
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ่ายภาพขึ้นไป
ในเนี่ยลึกต่ำสุดเลย
จ้า
น้ำท่วมถึงไหนอ่ะของคุณยาย
แผลสวรรค์
ท่วมน้ำท่วมถึงไหนอันนี้
นี่เนี่ยน่ะน้ำเนาะอยู่ไม่ได้เนี่ยนี่อย่าอยู่ที่น้ำนู้เนี่ย
โอ้นี่มาดูทีนี้น้ำท่วมระดับนี้เลยเนาะ
เนี่ยครับหมอปิดเกือบถึงประตูพังหมดอ่ะ
โอ้ ท่วมท่วมหัวเลยนะลองดูนะท่วมหัวเลยนะ
ใช่
ประตูเมื่อพัดอนุมาตู้มาทำความสะอาดนะ
เออไม่ปลื้มไม่ปลื้มเออ ได้ได้นะเดี๋ยวพี่สมศรีมาก่อน
ค่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวยายมายืนตรงนี้
เดี๋ยวตามมาหมอไม่ยายนี่คะ
อ่าอันนี้ก็เป็นข้องเป็นเอ่อโอเคนะครับโอเคนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะครับเราก็อยู่คุณยายชื่ออะไรนะ
เจอจ้าบลมเมืองกัน
คุณยายชื่อจ่าพรมเมืองนะครับตอนนี้ก็ก็เรียกเป็นบ้านในอ่าวนะตำบลชมา
ไอ้เปียกไปเอาทุ่งมาเลย
นี่บ้านบางรวยนี่ซึ่งไอ้นู่นบ้านในอ่าวไปตรงนู้น
บ้าน อ๋อตัวนี้ก็เป็นบ้านบางรวยนะฮะคุณยายก็น้ำท่วมเมื่อวันที่สามนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อถึงเสียหายหมดเลยไหมนะ
ค่ะค่ะหน่วยได้ช่วยทำอะไรไม่ใจ
เออหมดเลยนี่
มันเออ
ฝั่งไม่เลย
ถ้วยชามหมดเลยนี่หลองแร่นะ
ค่ะ
น้องน้องเข้ามาถ่ายในนี้นี่น้ำ
นี่ลางกันเมื่อวานนี่คิดว่าวันวันนี้วันนี้แล้ว
สูงถึงตรงนู้นเลยนะเออเนี่ยพอตามถ่ายด้วยนะโอเคนะ
ยายอยู่กับใครคะนี่
น้องน้องน้องถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยน้องถ่ายภาพนิ่ง
ลูกมาช่วยลูกมัน
ได้
โอเคนะ
อยู่ที่บางครั้งนู้
โอเคนะ
อ๋อ
แต่ว่าตอนที่น้ำท่วมได้อยู่คนเดียว
อ่า อ่าโอเคนะ
โอ้
ก็เอ่อผมก็ในนามของนะฮะ
หนัก อันนี้หนัก
ก็ผมเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรนะฮะมากับพี่สมศรี อ่ารัตนบุรีกับพี่สมศักดิ์นะครับนะก็วันนี้ก็ได้นำน้ำใจนะของชาวทุ่งสงชาวชุมพรนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือมูลนิธิรามาธิบดีนะฮะโดยที่ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรานะครับนะท่านคณบดีนะฮะท่านได้กรุณานะฮะนะคุณยายนะคุณยายชื่ออะไรนะ
ใช่ค่ะ
เจอจ้าบลมเมือง
ชื่อจ๊าบนะ
ค่ะ
และขณะเดียวกันก็จะมีของมาให้ด้วยนะฮะก็จะมอบเป็นเงินนะฮะและนอกจากนั้นก็จะมี
ค่ะ
ของ สมาคมศิษย์เก่าแพทย์รามาธิบดีนะฮะ โดยมีท่านอาจารย์ ยุวดีเลี้ยวไพรัตน์นะฮะท่านอาจารย์อลามโรจนสกุลนะฮะ และขณะเดียวกันก็มีเงินของท่านศาสตราจารย์นายแพทย์พรชัยศรีมโรจน์นะฮะก็มีหลายคนนะฮะ มีผมนะมีคุณหมอศรีวราชนะคุณหมอนัทนะฮะแล้วก็ มี พี่สุนทรนะฮะแล้วก็มีของพี่โกเล็กนะฮะคุณอาทิตย์นะฮะเป็นชมรมเบญจมะของ
เอามาอีกเอามาอีกเอาคนมาเลยก็ต้องไม่อยู่มาที่ทุ่ง
ของของชุมพรนะครับนะแล้วก็จะมีกลุ่มต่างๆเนี่ยนะฮะก็รวมเงินมาให้นะ ก็จะได้มาช่วยยายเบื้องต้นก่อนนะครับก็ขอมอบให้คุณยายเป็นเงินสดนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันบาทนะฮะ
วันนี้เนี่ยสมพงษ์มอบถุงยังชีพเลยเนาะ
นะ นะฮะก็วันนี้ก็เรามาในนาม
เดี๋ยวน้องสมพงษ์ มอบถุงยังชีพเลย
นะของของทั้งชาวชุมพรนะฮะ
ชาวทุ่งสง
ชาวประจวบคีรีขันธ์ชาวทุ่งสงนะฮะชาวนครศรีธรรมราชนะครับ นะฮะ ก็ขออนุญาตบันทึกภาพคุณยายไว้นะฮะ ก็นี่ก็พี่สมศรีนะพี่สมศรีก็ท่านก็ได้ช่วยด้วยฮะบริจาคในกองทุนนี้ สามหมื่น บาทนะนะผมก็ให้ทั้งชาวตอนนี้เนี่ยฮะเงินได้บริจาคมาประมาณ สองแสนสี่ นะฮะผมก็จ่ายไปสองแสนหก นะก็ <laughs> ให้ทั้งเอ่อ ทุ่งสงนะครับสามหมื่นนะให้ทุ่งใหญ่สามหมื่นนะฮะให้ท่านผู้ว่าห้าหมื่นนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ว่าชุมพรห้าหมื่นนะฮะให้สวีชุมพรอีกสี่หมื่นนะครับแล้วก็ให้ท่าน เอ่อเอ่อ เสน่ห์นะท่านท่านท่านสสจนะฮะและเป็นที่น่ายินดีนะวันนี้ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรานะฮะท่านคณบดีรามานะฮะได้ สนับสนุนของมูลนิธิรามามานะ ผมก็ขอรับรองนะพี่สมศรีสงสารนะฮะว่า
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
เงินเงินเนี่ยที่มาเนี่ย
ได้ค่ะ ก็ถึงถึงแน่นอนค่ะ
ก็จะถึงจะถึงคนนะฮะ
กำลังไปหลายๆบ้านอยู่ค่ะ
เรา ท่านท่านท่านลองดูนะฮะบ้านของคุณยายท่วมหัวเลย
ค่ะค่ะ
<laughs> อยู่คนเดียวด้วยคุณยายอยู่คนเดียวด้วย
นะฮะ อ่าอยู่คนเดียวคนเดียวเดียวด้วยนะฮะ
ค่ะ
โอเคนะคะคุณยายนะแข็ง
ก็ก็ยังไงขอบคุณ โอเค
ค่ะ
แรงนะค
นะครับโอ
ค่ะ
ะ
เคโอเคครับ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วยาย
เจ็ดสิบสามค่ะ
โอ
อ่าโอเคนะโอเค
ขอบคุณทุก้คนค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคุณยายนะกอดที่ก่อนนะ
แข็งเลยยายนะ
ระวังโควิดใส่หน้ากากด้วย เออเราก็ต้องใส่หน้ากาก
ยายไม่ยายกำลังทำงานอยู่
อืมอ่า โอเคโอเค
ยายนะคะอยู่คนเดียวเก่งมากเลย
นะน้อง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 เดินเข้ามาดูนี่คุณยายขออนุญาตนะเดินเข้ามาดูในบ้านนิดไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
คุณ
อยู่
ค่ะ
ยายคุณยายมาเดินนี่เออ
คนเดียวนี่หายากเลยแล้วอุ้งข้าวเลยยาก
เออมาเดินดูนะมาเดินดูนิดเถอะคุณยาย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 ชื่ออะไรนะ
กินแล้วลูกกินแล้ว จ้าค่ะ
ใหญ่จ้า
คุณยายจามามาเดินจะมาบัญชีแรที่หนามข้าวถึงไหนอะคุณยาย
ไปเดินดูค่ะอยู่คนเดียวคนเก่ง
ค่ะ
หนามข้าวถึงไหนนะคุณยาย
งานนะคะเดี๋ยวนั่นได้ชอบน้ำนั่นแหละค่ะ
โอ้นี่ลองดูนะครับน้ำท่วมตอนนี้คุณยายอยู่คนเดียวต้องเอาตัวรอดผ่านเรือตอนนั้น
ค่ะ ก็ไปตีน้ำนู่นนี่ก่อน
โอ้เหลือถึงน้ำแฉข้างอยู่ประมาณนานต่อได้ได้
คืนหนึ่งหนึ่งคืน
หนึ่งคืนนะโอเคนะตรงนี้ดีใจไหมอ่ะ
ค่ะ ดีใจค่ะ
ที่คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีนะท่านคณบดีนะมูลนิธิรามาธิบดีนะแล้วก็สมาคมศิษย์เก่านะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ช่วยเรานะเข้าใจนี่ไม่ใช่ว่า
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยลูก
อีมา ทางผาทางไรไม่ใช่นะอันนี้ก็คือช่วยคนลำบากจริงๆนะ
ไม่นะคะ ค่ะ
อันนี้ก็พ่อก็ไปเป็นพ่ออยู่ที่ อยู่ที่ชุมพรนะเมื่อก่อนก็เคยเป็นพ่อถูกท่องพ่อถูกใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จำได้ไหมมอทวันจำได้นะ
จำได้ค่ะเออ
โอเคนะโอเคนะ
กันหมอคุณหมอระวันนั้นจำได้เออ
นะ เออแล้วใจดีไหมมอทวัน
ใจดี
โอเคนะขอบคุณมากคุณยายขอบคุณอ่าคุณยายบอกว่าขอบคุณท่านคณบดีรามาธิบดีมูลที่รามาคุณยายพุทธกิจนะ
ขอบคุณ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นะ
ขอบคุณอะไรกัน
มูลมูลนิธิรามาธิบดี
มูลนิธิรามาธิบดีที่มอบของง่ายค่ะ
อ่าครอบครอบ แล้วก็มอบเงินให้ด้วย
มอบเงินให้ด้วย
เออคุณยายชื่อ
จากหลงเมืองค่ะ
อ่าตอนนี้อยู่ที่บ้านนั้นเขาเรียกบ้านอะไร
บ้านบางรวยค่ะ
เออโอเคโอเคนะโอเคขอบคุณมากครับโอเคครับ
จะไม่อยู่จะไม่งั้น
ก็ก็ตอบเลยนะ
ค่ะ